สวัสดีครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่เชียงใหม่นะ Central Festival แล้วก็ผมจะประกาศว่าเราจะมี fan meetup นะครับ ที่กรุงเทพCrystal Design Center CDC นะครับ เหมือนคราวที่แล้ว 2 ปีก่อนครับ แล้วก็มันจะเป็นวัน 10วันที่ 11 นะครับธันวานะ อีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะผมจะขับคันนี้นะ เป็นHyundai Ioniq 5 Rear Wheel Drive 70 2.6 กิโลวัตต์เอารุ่นเก่า หรือว่าโอเค จากเชียงดาวไปกรุงเทพนะครับ ผมก็คงต้องเริ่มสัก6โมงเช้าแล้วมั้ง <laughs> จะขับเหมือนคนเฒ่านะครับ จะดูว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับ คงขับไปถึงกรุงเทพไม่ได้นั่นก็คงต้องจอดแล้วก็ชาร์จ ที่ไหนไม่รู้นะ อาจจะเป็นนครสวรรค์นะครับ แล้วก็โอเค ก็ plan คือจะไปถึงนั่นสัก6โมงเย็นแต่ว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่าผมก็ต้องเริ่มเช้าหน่อยนะครับ จะไปที่โน่นไปเจอแฟนนะครับ สัก6โมงเย็นถึง1ทุ่มเอ้ยไม่ใช่2ทุ่มก็แล้วนะครับ แล้วก็ ผมอาจจะหิวก็ไม่รู้จะไปกินคาเฟ่หรือว่ากินร้านอาหาร คงจะมีคนที่อยู่กรุงเทพที่รู้อันนี้มากกว่าผมนะว่าเราควรจะไปจอดที่ไหนกินที่ไหนเจอกันที่ไหนมันต้องอาจจะต้องมีที่เยอะหน่อยแต่ผมไม่รู้นะมันจะมีกี่คนมานะครับ ก็ ใครที่อยากจะมาก็ตอบในคอมเมนต์ได้ไหมครับ ผมจะได้รู้ว่าทำยังไง แล้วก็เราจะ ผมไม่ live stream มันมีปัญหานิดหน่อยกับ อุปกรณ์กับแอปด้วยนะครับ Streamlabs พอดีว่ามือถืออันหนึ่งมัน แบตเตอรี่มันกำลังอะไรนะมันบวมมันอืดมันกำลังจะ ลุแล้วนะฮะก็ต้องใช้ มือถือที่มันเป็น live stream แทนนะเป็นใช้กับ Cars กันนะครับ ก็ใช่ไหมก็ผมไม่อยากจะ live stream ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะ live stream เพราะว่า มันจะ ทำให้โฟกัส live stream แทนจะโฟกัสถนนนะ แล้วก็ที่เมืองไทยนี่ก็ รู้อะมีคนนักแห่รถเครื่องนักอะไร น่าต้องระวังนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมอาจจะเปิด Glimpse ใช่ Glimpse link แล้วก็ จะได้โชว์ว่าไปถึงไหนสักที่ไหนนะครับ แต่ว่าเราน่าจะมี group chat มันทำยังไงดีอะ ใน Line โอเคที่จริงใครที่รู้จักเออใช่ คุณติ่งก็ได้มั้งหรือว่าใครนะที่เก่งกับ Line ผมไม่ค่อยใช้ Line เพราะว่าที่ยุโรปเขาไม่ค่อยใช้ Line ก็ทำ group chat ก็ได้มั้งแล้วเราจะได้แชทในนั้นอ่ะ จะได้อัปเดตนะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค แล้วก็ ผมก็อยากจะ เจอคนที่กรุงเทพนะครับที่มีTesla นะครับ แล้วก็แต่ว่าใครก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีรถไฟฟ้าก็ได้ ก็เป็น fan club ก็มาเจอกันนะครับ ที่เชียงใหม่ไอ้กรุงเทพแล้วก็ผมก็คงจะลองจัดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีโอกาสมาตรงนี้ก็ไปคราวหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวก็จะจัดที่เชียงใหม่นะครับ โอเค แค่ประกาศอย่างนี้นะที่จริงมาที่นี่ เข้ามาในรถเพราะเรากำลังจะไปเล่นมาเอาถุงเท้าให้ลูกก่อน <laughs> ก็ รีบถ่ายนะครับ ช่วงนี้นี่มันโอ้โหกับครอบครัวนี่ครอบครัวนี่ยุ่งขนาดแล้วนะ ครอบครัวนี่ใช้เวลาแบบเยอะมากนะครับโฟกัสกับลูกกับครอบครัว ตลอด แต่ว่าก็ต้องรีบถ่ายนี้ประกาศคุณจะได้มีเวลาเตรียมตัวที่จะไป fan club meeting นะครับผมก็อยากจะเจอทุกคนอยากจะคุยกันว่าเป็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับนอร์เวย์เมืองไทยรถไฟฟ้าอะไรก็โอเค แต่ว่าแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่นะ คราวนี้จะปะกันใหม่จริง ๆ นะครับ ที่เชียงเอ้ย กรุงเทพใช่ โอเค เอาไว้ <laughs> bye bye <laughs> เดี๋ยวต้องเข้าไปนะครับ